สวัสดีครับเมกิต้านะครับผม วันนี้ก็จะมาแกะกล่องรีวิว นะครับ เราเตอร์ใส่ซิม นะครับผม เพิ่งมาส่งนะครับ เราเตอร์ใส่ซิมเพื่อกระจายสัญญาณให้กับ เครื่อง มือถือแท็บเล็ต หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ เรามาแกะดูด้านในกันเลยนะครับผม ราคาสั่งมาก็ประมาณ600กว่าบาทนะครับ ใน Lazada หรือว่า Shopee ด้านในก็จะเป็นกล่องอีก แบบนี้นะครับ เป็น ยี่ห้อ 4G CPE นะครับ Smart Router เปิดออกมาในกล่องนะครับก็จะมีตัว เครื่องนะครับ สามารถส่งสัญญาณ 4G หรือว่า 5G ได้นะครับ นี่คือด้านหน้า นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ตัวนี้เลยนะครับ ที่เสียบ อะแดปเตอร์ นะครับ ตัวนี้เป็นที่กดสำหรับ refresh ตัวนี้ก็เป็นสายแลนนะครับ สายแลนทั้ง3ช่องเลยนะครับ อันนี้สามารถ เป็นเสาสัญญาณ มี2เสานะครับ สามารถปรับได้ ตามองศาที่ชอบเลย ด้านในก็จะเป็นคู่มือนะครับ การใช้งาน อันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ โอเค อะแดปเตอร์ แบบนี้เลยนะครับ หัวแบบนี้ โอเคครับ เราลองไป เชื่อมสัญญาณกันดูนะครับ โอเคครับ เราก็มาใส่นะครับซิมการ์ดเลยนะครับผม ซิมการ์ดเป็นแบบ สล็อตแบบใหญ่นะครับ ซิมการ์ดก็หาที่ต่อนะครับ แบบขนาดใหญ่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เราก็จะมาใส่ด้านหลังกัน เปิดตัวนี้ออกมานะครับ ช่องใส่นะ แล้วก็ซิมใส่เข้าไป ซิมที่เรา สมัครเน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เรียบร้อย ปิดฝา ทีนี้เราก็เสียบปลั๊กได้เลยนะครับ เอาอะแดปเตอร์ออกมา แล้วก็เสียบเข้าเลย แล้วก็เอาขาขึ้นนะครับ ประมาณนี้ พอเสียบปลั๊ก ไฟก็จะเข้านะครับแบบนี้ เสียบปลั๊กนะครับเสร็จแล้วให้สังเกตนะครับ ไฟจะขึ้นตรงนี้ก็คือไฟติดนะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัว Wi-Fi ที่ส่งสัญญาณขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ ระดับ ความเร็ว ของ Wi-Fi นะครับก็จะมี4ขีดนะครับ ก็จะมี3จุดนี้ครับ เดี๋ยวเราลองเชื่อม กับอุปกรณ์ดูเลย มาดูตรง Wi-Fi นะครับ ตรง Wi-Fi นี่ครับผมชื่อก็คือตัวนี้เลยนะครับ CPE 222 ก็กด เข้าไปนะครับ สังเกตว่าจะมีรหัสผ่านนะครับ ให้เรา ดูด้านหลังครับผมรหัสผ่านเริ่มต้นนะครับที่เขา โรงงานตั้งมานะครับ นี่เลยนะครับผม เห็นไหม เนี่ย คีย์ 1 ถึง 0นะครับผม หรือว่าเราอยากจะตั้งรหัสผ่านใหม่ก็ได้นะครับก็เข้าไปแก้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากตั้งรหัสผ่านใหม่ก็ ใช้1 ถึง 0ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้ารหัสดูนะครับ โอเคครับต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะเห็นนะครับ สัญญาณนะครับ Wi-Fi ขึ้นแล้วนะครับ มาดูตรงกล่องครับตรงกล่องตรงนี้ก็จะเป็นไฟกระพริบนะครับ ก็คือกำลังส่งสัญญาณอยู่นะครับ ทีนี้เราลองเข้าไปดูกันว่าเน็ตใช้ได้จริงหรือเปล่า ลองเข้า YouTube ครับ ดู เน็ตมาแล้วนะครับ ลองเปิดดูนะครับ โอเค ใช้ได้นะครับ TikTok
กลายเป็นว่า พจน์
อรุณสวัสดิ์บัค
สัญญาณเข้าปกตินะครับ เราลองไป test ความเร็วกันดูนะครับว่าความเร็วเท่าไหร่นะครับ เข้าไปที่เว็บ Speed Test เพื่อ test ความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ กด go ความเร็วดาวน์โหลดอยู่ที่ 14.39 นะครับ ความเร็วอัปโหลด อยู่ที่ 15.58 ราวๆ 16 นะครับ นี่คือผมใช้เน็ตรายเดือนนะครับ 15 เมก นะครับผม ก็ถือว่า ตรงนะครับ อาจจะ ความเร็วดาวน์โหลดอาจจะลดลงหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ เร็วปกติเลย ความเร็วก็อยู่ที่อินเทอร์เน็ตที่เราสมัครแพ็กเกจด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ดีสำหรับ เราเตอร์ใส่ซิมตัวนี้นะครับ ใครที่อยากจะได้เราเตอร์ใส่ซิมนะครับ ไปปล่อยสัญญาณให้กับลูกๆหลานๆของท่านในครัวเรือนแล้วนะครับ ไม่อยากจะปล่อย hotspot ให้มันยุ่งยากนะครับ ก็สามารถซื้อไปติดตั้งใส่ซิมได้เลยนะครับ สมัครแพ็กเกจแล้วก็เอาซิมใส่ได้เลย นะครับผมราคาถูกๆนะครับที่ Lazada หรือว่า Shopee ก็ได้นะครับ ไม่เกิน 600 กว่าบาท 700 นะครับ ประมาณนี้ โอเคหวังว่าจะชื่นชอบสำหรับวันนี้คงมีแค่นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ